โอ้ยน่ารักมาก ดีใจมากจริงๆ รู้สึก ประทับใจมากๆ กับเสียงตอบรับเมื่อสักครู่นะคะ ทุกคน happy ใช่ไหมคะ วันนี้พวกเราจัดเต็มมากจริงๆ เมื่อกี้โดมเต็มมาก ซึ่ง dance เต็มที่มาก สุดิฉันมาขึ้นมา Hi แต่ยัง happy อยู่นะคะ happy เนาะ ข้างบนโอเคใช่ไหมคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ วันนี้บอกเลย จ้างช่างแต่งหน้าเลยทีเดียว จริง ปกติแต่งเองนะคะ แต่งเต็มมากจริงๆค่ะ เผื่อทุกคนไม่ต้องใช้แฟลชเยอะไง โอเคป่ะ อืม อะไรนะคะ เฮ้ยบ้า อืม เดี๋ยวคนอื่นเขางง ทุกคนไม่ตกใจนะคะ แก้มบ้ายอค่ะ <laughs> ก็วันนี้ดีใจมากๆนะคะ ที่เป็นต้องบอกว่าเป็นอีเวนต์แรกที่สี่โพดำนะคะ ได้ออกมาเจอกับทุกคนนะคะ ได้เจอแบบแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ แฟนเพลงของสี่โพดำด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆ ที่มาให้กำลังใจพวกเราเยอะมากๆจริง ๆนะคะ เยอะมากๆจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ดีใจแล้วก็อบอุ่นมากๆที่ทุกคนขนาดเพลงแก้มเพลงที่หนึ่งในหัวใจเธอแบบเอาตรงแก้มยังร้องยากเลยอะแต่ว่าทุกคนร้องร้องแบบเสียงดังมากจริงขอบคุณมากจริงนะคะ เพราะฉะนั้นเพลงต่อไปเนี่ยแก้มมีเพลงพิเศษ เพลงนี้คือแก้มไม่เคยร้องที่ไหนเลย แล้วก็เพิ่งฝึกเพิ่งฝึกเลย แล้วเพิ่งฝึกเนี่ยทุกคนก็จะรู้ว่าแก้มจะกังวลเนื้อมากจริง แต่วันนี้เต็มที่เพื่อทุกคนนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนร้องไปกับแก้มด้วย ข้างหน้าโอเคนะคะ เด็กๆ เด็กๆ happy เพราะฉะนั้นเพลงนี้นะคะ เรามาร้องด้วยกันเป็นเพลงที่เชื่อว่าหลายๆคนชอบแน่นอนนะคะ ทิ้งไว้กลางทางค่ะ มันดีแค่ไหนกัน ที่เราได้ร่วมทางจนถึงวันนี้ก็นานนาน มันเป็นเพราะฉันเองยังดีไม่มากพอ ทั้งที่เธอขอให้ได้เลย เมื่อเธอจะไป ก็ เข้าใจ เมื่อเธอเจอใครดีกว่ามากมาย คงไม่ต้องรอ ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทางเมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยมือฉัน ถูกแล้วให้ใจของฉัน ปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจให้เธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึง ปลายทาง คงไม่มีใครถูกทิ้งไว้กลางทางใช่ไหมคะ ความจริงที่ฉันกลัว กลัวการไม่มีเธอ กลัวถึงวันนี้มันเนิ่นนาน เพียงคำว่ารักเธอ มันคงไม่เพียงพอ ให้รักเธอไว้ไม่ได้เลย เมื่อเธอจะไป ก็เข้าใจ เมื่อเธอเจอใครดีกว่ามากมาย คงไม่ต้องรอ ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทางเมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยมือฉัน ถูกแล้วให้ใจของฉัน ปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจให้เธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึง ปลายทาง เชื่อว่าหลายๆคนมีความรักยังไงขอให้เจอความรักที่ดีนะคะอย่าถูกทิ้งไว้กลางทางนะโอเคไหมช่วยกันร้องดังๆนะ ยัง ทำถูก ของกลางทางเมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ หัวใจ ปล่อยมือฉัน ถูกแล้วให้ใจของฉัน ปวดร้าว ข้างใน ยอมฝืนใจ เธอ รักเธอฉันไป ไม่รู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึง ปลายทาง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ